สมัยพี่เงินเดือนแปดร้อยพี่ยังมีเงินเก็บ สมัยป๋าเงินเดือนแปดร้อยป๋าเนี่ยยังมีเงินส่งกลับบ้าน สมัยนะเงินเดือนแปดร้อยยังมีเงินสร้างบ้าน สมัยลุงเนี่ยเงินเดือนแปดร้อยใช้ได้สบาย สวัสดีพี่สมัย นั่นมันยุคพี่ นี่มันยุคผมหัวหน้าเผ่าวัยรุ่นยุค แปดจี แค่ก้าวขาออกจากบ้านก็หมดเงินแล้ว ค่าข้าวเมื่อก่อน จานละสิบบาทนั่นมันสมัยพี่นี่มันสมัยผมเงินห้าสิบบาทมันยังไม่พอกินข้าวเลยสมัยพี่ น้ำมันลิตรละสิบสองบาท สมัยหัวหน้าเผ่าเนี่ยวัยรุ่นยุค แปดจี แค่ก้าวขาออกจากบ้านขับรถไปทำงานไปเติมน้ำมันลิตรละสี่สิบบาทครับพี่สมัยครับ สมัยพี่ ปี สองพันห้าร้อยแปด ทองมันบาทละสี่ร้อยสิบเก้าบาทนี่มันปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สร้อยคอทองคำเนี่ยมันบาทละ สี่หมื่นเก้าร้อย ครับพี่สมัยครับ พวกผมเนี่ยมันจบมาใหม่ บรรจุใหม่เงินเดือน หมื่นห้าพัน ค่าน้ำค่าไฟค่าอินเทอร์เน็ตค่าต่างๆค่าหอพัก ที่สำคัญมันคือค่าเด็ก สมัยพี่เนี่ยจีบสาวทั้งทีเนี่ยไปเซิงกันทั้งทีเนี่ยเซิงกันจะทำเถียงนาผมมันหัวหน้าเผ่าวัยรุ่นยุค แปดจี จะเซิงกันทั้งทีเนี่ยมันต้องเข้าโรงแรมเพราะฉะนั้นแล้วเราอย่าเอาเรื่องเก่าในอดีตมาเปรียบเทียบกับปัจจุบันเพราะว่าค่าเงินสิ่งของเครื่องใช้ต่างๆเนี่ยมันย่อมมีราคาที่แตกต่างกันไปคนเมื่อก่อนมันมีจิตใจดีจะเดินทางไปนอกบ้านจะเดินทางไปสถานที่ต่างๆมันสามารถพึ่งพาอาศัยกันได้ แต่ว่ามนุษย์คนเราในปัจจุบันนี้นะต่างคนต่างอยู่คนเราเนี่ยมันมีโลกส่วนตัวสูงจะทำอะไรเนี่ยมันก็ต้องใช้เงินเพราะฉะนั้นมันไม่สามารถเปรียบเทียบได้กับเรื่องราวในอดีตเงินเดือนแปดร้อยกับปัจจุบันจบมาใหม่เงินเดือน หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วมันไม่พอใช้ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่กับการดำเนินชีวิตของตัวเองเพราะฉะนั้นอดีตกับปัจจุบันมันไม่สามารถเปรียบเทียบกันได้ สุดท้ายนี้มีใครมีอะไรสงสัยไหม ถ้าไม่มีเนี่ยเชิญแยก